ครับผมทุกท่านครับในขณะนี้ผมอยู่ที่หมอเส็งไทยแลนด์นะครับ วันนี้เป็นวันนะครับ พิธีเททองหล่อองค์พระโพธิสัตว์หล่อองค์ลือซุนเอี้ยงโจวซือครับ ตอนนี้พิธีเริ่มแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังเททองหล่ออยู่เลยนะครับ เชิญชมครับ ขอเชิญพวกเราร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ สาธุด้วยกันนะครับผม ครับผมขอบคุณทุกท่านและร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันครับผม